Siam Center Pop-Quiz กับ PHUTATCHAI และ PEEMWASU ชอบใส่คอนแทคเลนส์สีอะไร
Grey
Grey คล้ายๆกันของผมเป็น French Shine Grey น่าจะอันเดียวกันอ่าน่าจะ
อ่าเดียวกัน
เลือกสีคอนแทคเลนส์จากอะไร เช่นลุคการแต่งตัว สีผมหรือ feeling ในวันนั้นๆ
ผมว่าเป็นงานในวันนั้นๆที่เราไปออกดีกว่า ว่าสมมติขึ้น stage ก็อีกแบบหนึ่งอีเวนต์ก็อีกแบบหนึ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงของคุณล่ะ
ครับผมก็แล้วแต่สภาพอากาศวันนั้นครับผมถ้าสมมติวันนั้นแดดออกเราอาจจะใส่สีน้ำตาลหรือว่าถ้าวันนั้นฝนตกมีความขรึมๆเนี่ยอาจจะใส่สีเทาให้มันเข้ากับวันนั้นๆนะครับผมรู้สึกว่าก็ ต้องดูดวงนะครับว่าวันนั้นสีอะไรกำลังมาแรงนะครับผม
เออว่ะเนาะไปได้จริง
เลือกสีคอนแทคเลนส์ให้กันและกันจะเลือกสีอะไรคะ
ผมอยากให้คุณลองสีนี้ French Shine Grey
อ่าคุณพี่คุณใส่ได้ไหม
ใช่เนี่ยลองลองมองในดวงตาผมรู้สึกว่าถ้าไปอยู่ในดวงตาคุณมันน่าจะมีพลังอะไรบางอย่าง
ครับ ผมให้ Real Ring สี brown ครับผมขอบคุณที่อยู่ในดวงตาผมเหมือนกัน
ถ้าเลือกคอนแทคเลนส์ให้ บี อาร์ ที่ได้ดูคลิปนี้อยากแนะนำเป็นรุ่นไหนสีอะไรดีคะ
แน่นอนครับผม Real Ring นะครับผมสี brown นะครับผมที่ผมใส่อยู่เนี่ย ให้ทุกคนไปใส่ในลูกกระดวงตาของทุกคนเนี่ยน่าจะสวยงามกันเลยทีเดียวนะ
จริงครับผมขายมาขนาดนี้นะครับ French Shine Grey นะครับ
สี grey โอเค
สี Grey นะครับผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปผมอยากให้ทุกคนได้ลองใส่จริงๆเพราะว่าผมชอบมากครับ
อืม ครับผม
ชวนทุกคนมาช็อปที่ร้าน OLENS สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ครับผมใครที่อยากซื้อตามพวกเรานะครับ PEEMWASU PHUTATCHAI นะครับผม OLENS นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์นะครับสาขาแรกและสาขาเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับผมอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ
จริงครับผม มากันเยอะๆนะครับ